สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยต้องเจียวไข่กินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหมวยไม่อยู่เนาะ ย่าคนเดียวก็ งัดแกงมาอุ่นนะคะ แล้วก็เจียวไข่จบค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ข้าวหนึ่งจานไข่หนึ่งฟอง แกงเก่าๆอีก หน่อยนึง พอกินแล้วค่ะ แก๊สก็ขี้เละขี้เล เพิ่งจะเปลี่ยนแก๊สก็ หัวแก๊สไม่ดีค่ะทุกคน แก๊สออกหมดเลย มาค่ะทุกคนกินข้าวกับย่านะคะ นี่ไข่เจียว นี่ก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้หลายวันแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นแช่ช่องฟิตเอาไว้ วันนี้หมวยไม่อยู่ค่ะ อยู่คนเดียว ก็เลยเพี้ยนๆอย่างเงี้ยค่ะ หมวยไปเที่ยวทะเลนะคะ ลูกสาวเข้ามารับไปเที่ยวทะเล ไปก็คุณอาแนบเลยทิ้งคุณแม่เลย โอ้ยอยู่กับเราก็รักเรา เนาะ คนเรา อยู่กับเราก็บอกรักเรา พอมีคนพาไปเที่ยวไปแนบเลยค่ะ ขนาดเด็กยังทิ้งเลยคิดดูเนาะ ไม่ธรรมดาเลย อ้าวลุงนงลงไปแล้วนะ เงียบไปซะแล้ว ว่าจะเอาเสียงเป็นเพื่อนกินข้าวสักหน่อยนึงก็ ทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะ ดูกันแค่นี้ก็พอแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ